สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคะเนียนะคะ วันนี้ Daow-la-or มาเปิดครัวมินิมอลเนาะมาทำเอ่อหมกหน่อไม้ข้างนอกเนาะจ้ะ เออเพราะว่าใส่น้ำปลาร้าเนาะ นี่จ้า วิวหลักล้านไปเลย นี่จ้ะ อยู่นี่ตั้งไฟแล้วนะ นี่ชัดๆ มันก็ยังลมอยู่นะทุกคนดาวก็เลยเอานี่มาปิดกกหูไว้ ดาวก็ทำง่ายๆนะทุกคนมันเป็นแบบว่าเออสำเร็จรูปเนาะหน่อไม้สำเร็จรูปใช่ไหมใส่น้ำยานางเนาะ เออแล้วดาวก็ใส่หมูสามชั้นไปเนาะ เครื่องมีอะไรก็มีข้าวเบือเนาะจ้ะข้าวเหนียวแช่น้ำมีพริกมีกระเทียม แล้วก็มีหอมเนาะหอมขาว เออ นั่นแหละอะตุ๋นเขารอเขาสุกเนาะทุกคนเนาะจ้าข้าวเหนียวพร้อมเนาะแล้วก็มีผักหน่อยนึงมีพริกแมงดาแล้วก็อันนี้เป็นต้นหอมไว้โรยหน้าเนาะนี่จ้า ดาวอันนี้มาบังลมไว้เนาะนี่จ้ากับวิวหลักล้านจ้า เลิศๆจ้ะแม่ วันนี้อากาศดีเฟอร์ อืม กลิ่นเริ่มมาแล้ว หอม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 ปลาร้าลมแรงนะทุกคนเอาก็เลยย้ายมาในห้องเก็บของลมแรงมากเลย แล้วมันยังนานสุกอะเนาะ หมกหม้อยั่วๆจ้า เสร็จแล้วจ้าแต่ไม่รู้ว่าหมูมันจะนุ่มหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปชิมก่อนเนาะ นี่ทุกคนเสร็จแล้วเห็นไหม น่ากินเปล่าเอ้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าเนื้อมันจะนุ่มไหมเนาะ อ่าเรามาลองชิมกันก่อนเนาะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ นี่นี่ นี่กินกับข้าวเหนียวจ้าแล้วก็มีพริกแมงดาด้วย เออเอาออกไม่ได้ <laughs> อะไรอ่ะ เอา เราก็ไม่เคยใส่แบบนี้สักทีนะ เอ้ยได้แล้ว <laughs> มา ใส่น้ำกันจ้า เด้อ อืม ได้อยู่ไม่เค็มนะ ก็ไม่ได้ปรุงอะไรหลาย นี่หมูจะนุ่มหรือเปล่า ได้อยู่ เพราะมันเป็นกระดูกอ่อนเนาะ น่าจะต้องตุ๋นให้นานกว่านี้อีก เป็นหน่อไม้กระป๋องนะ หน่อไม้กระป๋องสำเร็จรูป เลิศนะ ทำครั้งแรกนะทุกคน กับข้าวส่วนใหญ่ก็คือมาทำครั้งแรกที่เมืองนอกจ้ะแม่ อืม ไปแล้วจ้า